แม่นฮวกอยู่บ่ไง
หลายคักแม่น
แม่นบ่
ฮวกอึ่งฮวกนี่ล่ะ
มีอยู่
เที่ยวเดียวนะ บ่ได้หน่อยๆ
มีง เบิ่งในพี่น้อง ป๊าดโถ เที่ยวเดียวพอได้ไงเถียนนี่
เออ
เบิ่ง <laughs> ป๊าด เอาจับคู่ เบิ่งในพี่น้อง ป๊าดโถ มันฮวกกินได้บ่นี่
กินได้
แม่นบ่ ปื๊ด มันความเพิ่นว่าอยู่ตัวล่ะ
มันบ่ทันใหญ่
ไม่ลั่น ไม่ลั่น ตำไม่ปลากันตำดุน มันตัวใหญ่กว่า มาเบิ่งกัน รอบสอง รอบสองเต็มคุ ปวดกำมืออยู่ มาขึ้นมา มือเป็นภาพตอนนก อันนั้นตอนนกมันก็ยัง ตกไฟยางเด้อ
ที่เขา
นั่น
มีแต่ตาฮวกเลยผู้เฒ่า เบิ่ง ป๊าด สองเที่ยวเด้อพี่น้องนี่ เต็มแปะเต็มคุ
อีกเที่ยวหนึ่ง
เออ เบิ่ง
โอ้ย อีกเที่ยวหนึ่งพุ่นนะ
โอ้ย
พอแล้วมั้ง
พอละ
โอ้ย
มันปันกันบ่ได้สู้กิน
โอ้ติ เบิ่งพี่น้อง สองเที่ยวหนึ่งนี่นี่
เอาผู้ละเที่ยวตัว
แม่นบ่ เดี๋ยวจะสาก็บ่ มาเบิ่งเที่ยวสามพี่น้อง ตาอยู่มองอยู่บ่ โอ้
เหลือคุ
เอา
ใช่ไหมแม่
เที่ยวที่สาม สองคุ มี